สะท้อนหน่อย
ปิดเสียงกูดิ
อย่าเพิ่งบุกดิ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้บอกเช็คเช็ค ไซเฟอร์ ไอ้เหี้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็น
ว่า เอ้ยเต็ม
กูเห็นกูเห็นกูเห็น
เห็นบี บีกลาง
เบิ้ลดาวกูเห็น
มีเยอะ
เหี้ย
เอ้า ป่วยตายแล้วเหรอ
มือมันแข็งอ่ะจริงๆเมื่อกี้
กูก็บอกแล้วไงว่าให้ซ้อมไปก่อน
บอกแล้วไงให้เปิดมาโคโอ้ย
มัน กูคลิกเว้ย
อ่ะมาช่วยกันนะมาช่วยกันนะมาช่วยกันนะ
กูคลิก 1 2เว้ยแล้วมือกูก็นิ่งแม่งไม่คลิกต่อ
ไม่ช่วยหน่อย
แบบนี้ต้องแบบนี้
ผม
One enemy
ตาย
แบบ
remaining.
ตาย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 
ไม่ขวาเช็ค
เอ๊ะ
ชนะชนะชนะ
ว้าวเยี่ยมเยียบอย
เวลีนะกู
ไนซ์
ไม่มีเหรอวะไอ้เหี้ย
Right there.
เห็นกลางว่ะ
กลางไม่เห็นอะ
ไอ้เหี้ยโทษโชคดีระเบิดแม่งตกล่าง ไอ้เอ๋ย
สไปดอปสไปดอปมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ที่ไหนอ่ะ
เหี้ยลงไป
กลางกลาง มันปิดสโมไว้อะ
จริง
บุกได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
One enemy remaining.
มือแข็ง สัตว์
Flawless.
เอาง่ายจังวะ
Fish in a barrel.
ดูแรงของมันดิ
ต่อข้างเอ็มอะ แล้วก็กดค้างอะ
ช่างแม่งเหอะช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยช่างแม่ง
เสียงมัน robot เลย
ไอ้พูดคำหยาบกูว่าเอป่าวะ กูไม่เห็นเลยเนี่ยหน้าตาเอจริงด้วย
บีปะ
เอ
เดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
กับดักแล้วนั่นน่ะเอ
ค่อยๆไปค่อยๆไปมันอาจจะแยกกัน
กดชิปกดชิปกดชิป
ทำไมไม่มีใครบอกเลย
กดชิปกดชิป กล้องมึงก็มีเว้ย
กล้องอยู่นู่น
ใช่ไงกูหมายถึงมึงสามารถดูสีได้ไง
Spike planted.
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องดูไง
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยกูอ้อมอยู่นะ อ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อมอยู่
ไปเลย
กูคนหนึ่ง
เฮ้ยกระโดดเข้าไปล่างสองตัว
ที่ไหนอะ
โดนหัวตัวนึง
One enemy remaining.
เข้าไปเลยเออเออ
ว้าวสวย จังครับ
Get off my back.
สวยจังครับเก็บปืนให้หน่อยครับ
ว้าว
อันไหนอะไม่เนี่ยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องนะ
Not your day, is it?
เอาเก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ไอ้เหี้ยปืน
เวนโดเวนโดเร็วเออ
เออ
ตีกันดักไอ้เหี้ยเลยเวนเดากูเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยเนี่ย
ไม่ค่อยอะแต่ก็ได้นิดนึง
ไม่ค่อย
ได้นิดนึง
กูก็ไม่ค่อยวะ เหี้ยมันโยนระเบิดแน่เลยกูถอยแป๊บ อันไงโยนระเบิดสเต็ปเดิมเลย
ไม่ได้เคลียร์นะห้องล่างอ่ะห้องล่างห้องล่างเลย
โยนระเบิด
ทางไหนอะ ห้องมาร์เก็ตใช่ป่ะมาร์เก็ตใช่ป่ะโอเคได้ละ
ห้องล่าง เหี้ยเอ้ย
ไปเลน่า สวย
เฮ้ยเชี่ย
ระวังเอ
นี่ชิบหาย เอ้ย
C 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 แม่มึง C แม่มึงอะ
Spike planted.
เดี๋ยวลงล่างนั่นนะก็มีเดี๋ยวกูรอ
เออเออ
เหี้ยไฟสัตว์
รอดไปดิอ่ะเอาแฟดแฟดเลยแฟดเลยไม่ลบแฟดเพื่อนหน่อย
ไม่เร็วไม่เร็วขึ้นมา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 
โอ้โหเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย แล้วก็มี
บุกไปเลยสองตัว
ว่าไง
โอ้
ไอ้ไซเฟอร์เจ็บไซเฟอร์โดนกูยิงไป 78
อ่ะเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
One enemy remaining.
เออเออเออโดนเลยเก็บ
Last player standing.
อยู่บนอยู่บน
ข้างไหน
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะไม่ดูเอฟเฟกต์เลยเมื่อกี้เนี่ย
ชิวจังวะ
ไม่ได้เอฟเฟกต์
ชิวจังวะ ชิวจัง
ชิวจังเลยตายทั้งทีม
เมื่อกี้แม่งเก็บ3ได้ไงวะ
<laughs>
13-0นะจะขึ้นโกแล้วขอขอขอเนอะขอเหอะขอเหอะโกนะขอขอ กูขอละ <laughs>
ไอ้เงินแม่งตันแล้วว่ะ
ขอบคุณครับ
กูตายแล้วคนหนึ่งอะ <laughs> วัดวัดกับปลา
เป็นแค่ skin แต่ถ้ามี skin ในเทียมเลยอะ
มันสโมก
ว้า วไหนซื้อไหนซื้อ
ถ้าสเต็ปเดิมมันจะมา
อ่าดอม
C
บอมดับกลาง
นะฮะ ไม่มา C วะ ปิดทางแล้วเหรอกลาง
ทางไหนอะ
ไม่ถึงมึงอะไรปิดทางแล้ว
บอมไม่รู้นะ
อืม เล่น
อ่า
เล่นที่เดิมก่อนเล่นที่เดิมก่อน
บุกปะ บุกปะถ้าจะบุกต้องบุกพร้อมกันไอ้เหี้ยกูเห็นวะ
เล่นที่เดิม เล่นที่เดิมก่อนเล่นที่เดิมก่อน
เอากูตายเฮีย กลางกลางกลางเลน่ากลาง
เออไปเลยเทเทไปเอเลย
ซ้ายซ้ายไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ซ้าย
โลเลยไม่โลถอยเลยอันเลยถอยไปเอเลยเออ
ไอ้ยซ้ายมึงซ้ายมึงไม่ใช่เหรอ สวย
อ่า
ไปดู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 
One enemy remaining.
อ่าเอเอตัวซ้าย ยิงดิยิงดิ
เดี๋ยวมันย้ายมา B เปล่า
เย
ไม่ย้าย
้ โหดจังครับ
ไปดีไป A เพื่อนสโมกทำให้กูเล่นยาก
มาเก็ตใช่ป่ะ
เอละ
คุณเอามาเก็ตใช่ป่ะ
อยากจะบอกว่าเอก็มี
เฮีย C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 
อ่าไซเฟอร์อยู่คนเดียวนะ
เออ
ใช่ไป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 นั้นเลย โทษที
เออเปิดเบอร์ป่ะเนี่ยหัวสองตัว
ผลไม้น่ะ
ไปอ้อมไหมไซเฟอร์อ้อมก็ได้อ้อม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 
กูแตกแล้วเนี่ยไซเฟอร์อยู่ C ตัวหนึ่ง ไม่ได้กดที่ขวาก็เลย
ขวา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 
มิง
เยลู
กินมังกรสุดเท่
เอาเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
กูไม่เล่นจะเล่นเป็นทอม เดี๋ยวแล้ว
สวิตเชอร์คือการสลับฝั่งไง
A ไม่มีใครไปเหรอ อ๋อก่อนสลับฝั่งใช่ไหม
เออ
นี่นั่นแหละเอาตอนนั้นแหละกูว่า A ว่ะ
ก็เอว่างว่ะ
สัญชาตญาณ
เฮ้ยกลางกลางวิดีโอวิดีโอมาช่วยหน่อย
มีคนสโมก A ว่ะ
อะไรมันมีเราวางแถบไปอยู่
เพื่อนนี่ว่ะสโมก A
ไม่แน่ใจวะ ซีมีซีไหม
ซีเพื่อนดูอยู่
มันไม่น่าจะข้ามแถบเราได้มั้ง
เฮ้ย A A A มันยิงแท็บ
สวย
ระเบิดตก
ดังเลย
เหี้ยเจ็บนากามิฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย
เอ
อยากได้เอสว่ะอยากได้เอส
อ้าว
One enemy remaining.
ไม่ได้เอสแล้วกูอดละ
โหดซ้ายขวาย <laughs>
Don't here
อ่ะเดินเฮีย
เออดอนนี่เฮีย
Don't here ไม่ใช่
โอ้ว้าวว้าวว้าวไอเอสเค
สองแล้วปะ
ลีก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  ลีกดิกูจะว่าใช้ skill นั่นแหละ เอาปิดไอ้นั่นแล้วว่ะ
เข้าหลังได้ไหม ไอเจ็ดแม่ไม่มีใครเฝ้าเอ
ไม่มีใครไปเอเลยสัตว์ สวรรค์โกยสวรรค์โกย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูว่าซีกูว่าซี
ไปเอก็ไปกันหมด
ไอ้เหี้ย skill รัวๆว่ะ
ไปอีกทางนึงดิบริด
มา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 ดิ มาดิ
เดี๋ยวโดนมิด
ว้าวว้าวเลือดเหลือสอง ว้าวช่วยกูด้วยว้าวกูยิงว้าวกูไม่ได้กดที่ขวาทำให้
อันนี้ไม่ขยับมาขยับมา
ไอ้สามตัวอยู่ตรงนั้นเลยอะ
One enemy remaining.
เมื่อ
Flawless.
เอาแม่ของกู กูปรับ 1440ไอเชียแม่งเฟี้ยว
ยิงง่ายขึ้นอ่ะ
ไม่รู้อะ
กูได้ยินใน YouTube มันบอกว่าเหมือนเดิมเกมมันทำให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยแต่ไอพีเอสกูมันขึ้นไงโทษทีพอดีคอมกาก
อ๋อ มันแค่ลื่นขึ้นแต่ว่า
<laughs>
อ่า
ขนาด
ใช่
มันไม่เหมือน CSGO ถ้าปรับแบบนั้น มันจะยืดจอยืดแล้วเล่นได้เปรียบขึ้น
แล้วมันจะ ศัตรูว่ามันแบบ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูดูตรง double door
ดู market นั่นน่ะดู market
เออมีกับดักอยู่
เฮ้ย4-3ว่ะ
ไว้
เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ
กล้องดูได้ปะกล้อง
อ่ากลาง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 มาใช่
ไม่มีใช่ไหมถอยถอยถอยระเบิด
แยกกันอยู่ก่อนถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วย
ไอ้เหี้ยมัน
อ่าสไปดับสไปดับมาช่วยหน่อย
ปล่อยน้ำแข็งเนี่ยกูต้องไปหามึงแล้วว่ะ
มาช่วยมาช่วยมาช่วย
มาแล้วครับ
เชื่อด้านหลัง
One enemy remaining.
โอ้ย
เอ้ยข้าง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 นั่นน่ะข้างข้าง
Last player standing.
นั่นแหละ
ยิงยิง
ยิงเลย
เออ Let's go baby
โอ้แมน
อันนี้ก็เวนดอร์เหมือนกันด้วย
เอาให้นี่ดิเอาให้หน่อยเอาไม่ทัน
เอ้ยชาวอ่ะ
สโมกมึงเย็ดแม่
กูบุกนะ
สโมก
ไม่ต้อง
ไม่หมายถึงสโมกศัตรูอะ
ชิวเฉย
สโมกเพื่อนอะ
ๆก็สมองละ
โดนหัวว่ะโทษที
เยอะเยอะเกินละ
ที่ไหนอะ
ตรงเอโดนกับดักแล้วนั่น
กำลังไปกำลังไป ชุบได้นะน่าเอ้ย รอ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 
เหี้ยมาตอนไหนวะ
เฮ้ย
กูเห็นแค่ตัวเดียวเมื่อกี้
117
Kill my ally.
นี่แหละ
117
ผลของการได้เล่นสไน
ผลของการ
วิกกี้ไปดี
เปิดเดมอนกับมิกกี้ครับตอนนี้เราจะเข้าไปมิดนะครับ
มาซีกันหมดไงเมื่อ กี้
Last player standing.
แต่ ด้านหลัง <laughs> มันต้องไป
เดด
save เลย
มันรู้ตำแหน่งมึงไงมันก็เลยจะบุกมาฆ่า
save เลย
นี่แหละแรงสุดหล่อเท่นะ
เอ้ยถ้ามิกกี้เก็บเอจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ฝั่งซ้าย
Spike planted.
ขวาวะ
ไม่ใช่
ขวา
มันวางแท็บเมื่อกี้ save ไอเดีย
เดด
เออมิกกี้ยิง
มิกกี้สุดหล่อเท่
สักตัวมิกกี้มิกกี้ขอสักตัวโอ้โหมิกกี้
ตัวดี อ้าว โล
แตกแล้วเหรอ
140 140
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนั้นทางเดี๋ยวไปดูด้านหลังนะ ไปดูเซเลยเพื่อน เออตรงนั้นแหละไปดูเลย
ใช่
เอ้ย you what say I'm mid
กลางอะดูกูตายมาเก็ตอะขวามึงอะเต็ม
โอ้
มึงดูไกลใครอยู่นี่ที่มึงบอกขวา
ดูมึงอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกี่ตัวนั่นน่ะ
ซีซีสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ซีซีมันโกซี่มันโกซี่โกซี่โกซี่
ไม่เป็นไร แต่น่าจะไม่มีอะไรแน่ตรงนั้น
สวย
สวย
30 seconds left.
สองตัว
One enemy remaining.
โอ้
Go ace bro.
Nice bro.
ว้าว
Nice. Wow, nice.
Last round before the switch.
ขอสไนนะครับขอสไนนะครับ
Nice. ไม่มีตังค์อะ
มีตังค์ครับ
เอามึงเอามึงโยนโยนนั้นมา
นั่นไงโยนไปแล้วน่ะ
จะหลักขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้อ๋อเกือบตายอ่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เกือบตายอ่ะ
มันอยู่ไหน
สี่
ซีอ่ะ
มันเข้ามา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 ช่วยหน่อย
เฮ้ย ไม่ต้องมีคนไปดู market คนเดียวพอเดี๋ยว
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูประตูเดี๋ยวกูดูประตูเดี๋ยวกูดูประตู
สิเดี๋ยวดูสิ
ดูแล้วนะ
ดูสิ
แต่มึงดูระวัง market ด้วยอีกด้านล่างกูไม่ได้ดูไง
เอ้ยไปดู double door ดิ
นายก็มีดู ล่างนะ
มาร์เก็ตมาแล้วเข้ามาไอ้กาลาดอะ
เดี๋ยวดูหลังให้อยู่
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมันเน็ตได้เนี่ย
กูเล่นสไนด์กูบุกเข้าไปยากว่ะไอ้เหี้ยยิงว่าวอีก
สวย
สวย ว่าวไป โอ้โหเกือบได้สองตัวพร้อมกัน
เฮ้ยใครก็ได้ระเบิดปลาไปที่
One enemy remaining. Flawless.
โอ้โหจัง โหดเกินบางทีเชี่ยนี่
เปลี่ยน skin แล้วครับ
Switching sides.
เอ้า เอา11
อะไรนะ
ให้เป็นบ้าง
ด้วยหน่อยด้วยหน่อย
เฮ้ยอย่าเก็บไอ้
ทำไมอะ
ขวาขอเคลียร์โอเคมาเลย
บนกูกันให้แล้ว
Go ahead go high bro go high สวัสดีครับรอเฮียอะไรอ่ะ
ด้านล่างอุ้ยเชี่ยมันด้านล่างเกือบโดนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ฝั่งกับดักมีตัวกี่ตัวไม่รู้กูได้ยินเสียงเท้าไม่ก็ด้านบน ระวังด้านบนกูได้ยินเสียง
ไอ heaven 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 heaven
เท้า เฮ้ยด้านบนด้านบนนากามิด้านบน ด้านหลังนี่หว่า เฮ้ย
お前はもう死んでいる。何？
กับดัก
One enemy remaining.
ไม่ใช่กับดัก
มันไอ้ด้านบนมันไม่ยิงเราอะ
รถ
No charges left. Last player standing.
เฮ้ยเชี่ยคนแม่น
รอ
เฮ้ยเฮ้ย
มันโดดมันไม่โดดนะอยู่ด้านบนอยู่
รอ รอเลยรอเลย
ลืมไปเลยว่ามันถ้าติดสโลมันโดดไม่ได้นี่หว่า
ไปเลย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 หนีหนีครับหนีครับ
ตาย
No charges left.
โดนยิงกันตรงนั้นแหละ
แต่ มันหนี
น่าจะ save save
มันดักยิง
หรือเปล่า เนี่ยกูซ่อนเก่งว่ะโทษทีว่ะเพื่อน
Match point.
ยื้อเวลาได้อยู่
เอ๊ะไอ้นะปะปืนพกทุกคน
อย่า
แพ้ตาหนึ่งเพื่อชนะตาต่อไปไง เพราะปืนกูโคตรกระจอกเลยเมื่อกี้มันยิงโดนหัวกูไงกูก็เลยแพ้
ปืนพกเหรอ save ใช่ไหม save นะ save นะ
เออ save
save save save
เดี๋ยวตอนหน้าอาจจะมี5,300แล้วนะเออว่ะ
เฮ้ย save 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 bro save
save money
จอดไปกัน หยุด หยุดปืนพก
ว่า we can go bro go A
โอเคโอเคโอเคจอนไปกัน go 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 พลังของปืนพกนะครับน้อง
สวย
ได้ปืนฟรีแล้วว่ะ
เอาดิ
ๆอ่า
I'm planting planting cover me please cover me cover me cover me
มาวาง
เดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้
ไม่เร็วไม่เร็วมานี่ไม่เร็วมานี่
เดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้แล้วกัน
ดูหลังให้ดูหลังให้
ดูให้
Warning A long run warning A long
ด้านหลังมาว่ะ
อ่าดูกล้องไว้หน่อย ต้องมีแหละ เอ้ยเต็ม
เยอะป่ะตรงนั้นกี่ตัว
เจ็บ สวยสวยได้ละได้ละชนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Last player standing.
แจก เออ
ไม่รู้อย่าบุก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  ใช้ skill ใช้ skill E E E
Clutch.
น่า here we go bro
Attackers win.
ตืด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 
จีสองรอบเลย จีจีอีกรอบ
ยินดีขึ้นยังขึ้นยัง
ยังไม่ขึ้นอ่ะ
อยากขึ้นซิลเวอร์อะ
ทีน่ะ
เอ้ยมีพี่ครับ